สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นโตโยต้าไฮลักซ์ไมตี้เอ็กกระบะแคปนะครับ ขายอยู่ในราคาแค่หลักหมื่นนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 38 รถพร้อมใช้งานเก็บสีเก็บช่วงล่างมาให้แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดรถจะเป็นยังไงสวยแค่ไหนนะครับ ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่นะครับโตโยต้าไฮลักซ์ไมตี้เอ็กคันนี้นะครับสีสวยๆเลยสีเขียวคันนี้จดทะเบียนปี 38 ขายอยู่ในราคาแค่ 89,000 บาท 89,000 บาทได้พวงมาลัย power ได้แอร์เปลี่ยน ไดชาร์จให้ใหม่คันนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะครับคันนี้ เปลี่ยนทั้งไดชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วย รถพร้อมใช้งานเลยนะครับท่านใดที่อยากจะได้รถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายมากเลย รถคันนี้ป้ายทะเบียนบอใบไม้จอจาน 588 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่รถจอดอยู่ที่สกลนครเด้อ นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับเก็บงานเก็บสีมาแล้วนะครับนี่ นะครับสีสวยๆนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวไฟตานะครับ ไฟเลี้ยวไฟตาของเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่ให้ไม่มีร่องรอยแตกร้าวคันนี้มีกันชนหน้าให้ด้วยนะครับ มีกันชนหน้าให้ด้วยไฟเลี้ยวไฟตาทั้งสองด้านนะครับของเดิมหมดนะครับพวกนี้เดิมหมดโครเมียมพวกนี้นะครับ ของเดิม ส่วนยางนะครับดอกยางโอเคนะครับดอกยางเหลือเยอะเลยนะครับนี่ นะครับวิ่งได้หลายปีวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายมากเลยนะครับ ซุ้มล้อด้านหน้าโอเคสวยงามสะอาดสะอ้านดีนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กเลยนะครับนี่ ได้ล้อแม็กไปใช้งานด้วยนะครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับโอเคใช้ได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนภาษีปี 67 นะครับ ถึงปีหน้าเลย กระจกหน้าก็โอเคครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวสวยงามดีนะครับ ติดลายสติกเกอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับติดใหม่เลยนะครับไมตี้นะครับสีเขียวสวยๆเลย ส่วนกระจก ด้านข้างก็ไม่มีร่องรอยแตกร้าวอาจจะมีร่องรอยเป็นแถบเคยติดฟิล์มกรองแสงนะครับ ประตูก็ไม่ช้ำเท่าไหร่สวยงามอยู่นะครับ ส่วนกระจกเป็นระบบมือหมุนนะครับนี่นะครับ ใช้ได้ขึ้นง่ายลงง่ายอยู่นะครับเป็นระบบมือหมุน นะครับส่วนเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูเบาะแคปด้านในนะครับ เบาะแคปด้านในโอเคสวยงามนะครับสวยงามสะอาดสะอ้านดี นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ราคาแค่หลักหมื่นนะครับ สวยๆ พร้อมใช้งาน พวกนี้เกะพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมด นะครับ รถพร้อมใช้งานสวยๆเลยประตูนะครับปิดเบาๆสนิทนะครับไม่ช้ำไม่เยอะไม่ย้อยเด้อ คันนี้ติด roll bar ด้านหลังให้ด้วยนะครับสวยๆนะครับ นะครับ นี่ รถสวยๆเลยคันนี้ไม่มีกระบะ liner ให้เด้อ นะครับคันนี้ไม่มีกระบะ liner ให้ด้วย ไม่มีกระบะนะครับ liner แต่ว่าสีสวยนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับส่วนกระบะนะครับสวยๆเลย นะครับ ส่วนชัดซีโอเคชัดซีสวยนะครับชัดซีสวยไม่มีรอยเชื่อมรอยปุรอยปะเด้อ นะครับ ขายอยู่ในราคาแค่หลักหมื่น ไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองด้านนะครับ นี่ ไฟท้ายสวยๆเปลี่ยนใหม่ทั้งสองด้านเลยนะครับใสๆเลยนะครับ เปิดดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับ ฝาท้ายเปิดง่ายนะครับ ฝาท้ายเปิดง่าย ไม่มีสนิมเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีสนิมเลยนี่นะครับ กระบะก็ไม่มีสนิมเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับคันนี้น่าจะเจ้าของเดิมรักษารถอย่างดีเลยนะครับเนี่ยนะครับ รถสวยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างเนาะนะครับ ช่วงล่างของรถคันนี้นะครับ คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ แต่ช่วงล่างสวยงามนะครับ เก็บงานเก็บสีถึงช่วงล่างให้เลยนะครับ รถสะอาดสะอ้านดีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับสะอาดสะอ้านดี โช้คดีแหนบดีนะครับ โช้คดีแหนบดี นี่นะครับ สีเงานะครับ สวยฉ่ำเลยนะครับ รถสวยๆเงาๆเลย พร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้สวยๆเลย Toyota Hilux Mighty X คันนี้ ส่วนประตูฝั่งทางด้านคนขับก็โอเคครับ สวยนะครับ ไม่ช้ำนะครับ กระจกโอเคใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้ เบาะก็จะมีร่องรอยขาดมั่งทางด้านนี้นะครับนี่ทางด้านคนขับนะครับ อาจจะมีร่องรอยขับขาดมั่งดูด้านในนะครับ ดูด้านในของรถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับขายอยู่ในราคา 89,000 บาทเด้อ 89,000 บาท จดทะเบียนวันที่ 3 นะครับพฤษภาคม 2538 พวงมาลัย power air นะครับ ได้เปลี่ยนไดชาร์จให้แล้วเปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับคันนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์กระปุกธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาโอเคเข้าง่ายอยู่นะครับ เบรกมือนะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับ เบรกมือใช้ได้อยู่นะครับเอาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะว่าจะสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ เสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้ โอ้สตาร์ทติดง่ายครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ส่วนแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น เครื่องเสียงเราจะเป็นรุ่นตั้งแต่รุ่นเทปเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นตลับเทปอยู่แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็น ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะพี่น้องนะครับคันนี้แตรไม่ดังนะครับ ไม่มีแตรนะครับ ไม่มีแตร ไฟใช้ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับห้องเครื่องของ Toyota Hilux Mighty X คันนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ไม่เคยชนหนักคันนี้นะครับ เลขคานหน้าอยู่ครบเลย สวยๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้เปลี่ยนไดชาร์จให้ด้วย ห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านดีนะครับ เพจจากโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกแผ่นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2L เครื่องยนต์ 2005 นะครับ นะครับ เครื่องยนต์ 2005 ดูระบบหม้อน้ำกันหน่อยนะครับ น้ำก็โอเคครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับ ของเครื่องโอเคนะครับคันนี้ สวยๆเลยพร้อมใช้งาน นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยของเดิมๆรถสวยๆเลย นะครับก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Mighty X คันนี้นะครับขายอยู่ในราคา 89,000 บาท รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถบ้านแสนสุขอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครนะพี่น้องนะใครจะแวะมาทดลองขับก็แวะมาดูได้หรือจะโทรมาสอบถามนะครับส้มแบ้จะเอาเบอร์โทรไปไว้ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ